สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโมโตและรายการเรื่องบ้านๆ by JS Management ค่ะ วันนี้โมโตจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโครงการที่บอกได้เลยว่าเป็นทาวน์โฮมสไตล์ใหม่ ทั้งฟังก์ชันและดีไซน์ลงตัวมากๆ เป็นสไตล์มินิมอลนะคะ และโครงการที่โมโตพูดถึงนั้นก็คือบ้านพฤกษารังสิตบางพูน 60/1 ภายในตัวบ้านจะเป็นยังไงกันนั้น ตามโมโตเข้าไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้โมโตก็พาทุกท่านมาอยู่ด้านหน้าตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งบ้านที่โมพามาเยี่ยมชมในวันนี้อยู่บ้านเลขที่ 601/165 ค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ 17.4 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 85 ตารางเมตรค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว สามารถจอดรถได้ 1 คัน บรรยากาศภายในจะเป็นยังไงกันนั้น ตามโมโตเข้าไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้โมโตก็พาทุกท่านมาอยู่ด้านในตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งพอคุณเดินเข้ามาค่ะ คุณจะพบห้องโถงขนาดใหญ่ คุณสามารถรังสรรค์ได้ตามความต้องการของคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นการวางโซฟา หรือว่าจะเป็นในส่วนของนะคะ มุมพักผ่อนหย่อนใจ วางทีวี วางชั้นวางทีวีก็ได้ หรือนะคะจะเป็นในส่วนของการนะคะวางโต๊ะอาหารก็สามารถทำได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าห้องถัดไปนั้นจะเป็นห้องครัวที่มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ด้านล่างค่ะจะมีทั้งห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำชั้น 2 จะเป็นยังไงกันนั้นเดี๋ยวตามโมโตขึ้นไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้โมโตก็พาทุกท่านขึ้นมาด้านบนชั้น 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งด้านบนนะคะก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและห้องที่โมโตยืนอยู่ณตอนนี้ก็คือห้องนอนขนาดใหญ่ติดกับด้านหน้าตัวบ้านค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณสามารถวางเตียงได้ตั้งแต่ 5-6 ฟุตนะคะ และยังมีอีก 2 ห้องนอนนะคะ ขนาดเล็กค่ะ ที่คุณสามารถจะทำเป็นห้องแต่งตัว หรือว่าเป็นห้องรับแขกก็ได้ พร้อมยังมีห้องน้ำอีก1ห้องที่สุขภัณฑ์ค่อนข้างครบครันไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าและก็ชักโครกค่ะ การเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮมบ้านพฤกษารังสิตบางพูน เริ่มต้นจากถนนรังสิตปทุมธานี แยกบ้านกลาง ให้ขับตามทางมาเรื่อยๆประมาณ 3 กิโลเมตร จากนั้นให้กลับรถ แล้วขับตรงมาอีก 500 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ซอยรังสิตปทุมธานี 43 จากนั้นให้ขับตามทางมาประมาณ 700 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับบ้านที่โมโตพาไปเยี่ยมชมมาในวันนี้ ถูกใจกันบ้างไหมคะ ซึ่งที่นี่ยังมีสถานที่ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นคารอสรวมไปถึงนิคมอุตสาหกรรมบางกะดี และห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่ก็ครบครันอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมไม่อยากพลาดทุกทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้า ที่เราเอามานำเสนอก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook JS Management และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทางช่อง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JS Management เพราะที่นี่มีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้ามากมายให้คุณได้เลือกสรรพร้อมบริการดีๆ ไม่ว่าจะเป็นบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีอีกด้วยนะคะ และในครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการไหนก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้โมโตและรายการเรื่องบ้านๆ by JS Management ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ